สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดวงของชาวเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรื่องของความโชคดีค่ะ เราอาจจะยกในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ที่ไพ่บอกเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีของคุณนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ เอ่อ สำหรับคนที่กำลังมองหาของฝากของขวัญนนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งในตัวของคุณเองเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าน้ำหอมเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ และน้ำหอมของแม่หมอเนี่ยเป็นกลิ่นหอมระดับพรีเมียม และราคาจับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะนะมีทั้งกลิ่นชาขาว มีชาเขียว มีไม้กฤษณา มีกลิ่นมะลิ มีกลิ่นกุหลาบนะ แล้วก็มีกลิ่นสำหรับคุณผู้ชายด้วยนะ สนใจนะคะ สอบถามที่แอดมินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อน้ำหอมนะคะ หอมพรีเมียมนะคะ ความหอมติดทนนาน ราคานี้บอกได้เลยว่าสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ และคุณจะได้ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ The best ไปดูกันค่ะ ชาวเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องโชคดีของคุณค่ะ ว้าว หนึ่งดาบนะคะ ชัยชนะและก็ความสำเร็จนะคะ มากับไพ่สิบถ้วย The Moon ราชาดาบ The Magician ค่ะ Temperance The Fool ว้าว เก้าเหรียญนะคะ เหรียญเยอะแยะไปหมดเลย เด็กไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ใต้สำรับของเราก็จะได้เป็นอัศวินถือดาบค่ะ เรื่องโชคดีของคุณจริงๆแม่หมอต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ คุณไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเลยในปีนี้นะคะ อาจจะมีบ้างในเรื่องของความวิตกกังวลความเครียดอะไรบางอย่าง ความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆเป็นปัญหาเล็กๆที่คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยได้ไพ่หนึ่งดาบ คือต้องบอกว่าคุณมีอาวุธอยู่ในมือ ต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรคุณก็ฝ่าฟันไปได้ แต่สิ่งที่คุณเจอเนี่ยในปีนี้มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากนะ ไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเจอกับในเรื่องอะไรก็แต่แม่หมอก็รู้สึกว่าคุณได้ใช้สติปัญญาได้ใช้ปัญญาของคุณความเฉลียวความฉลาดของคุณเนี่ยแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกว่าคุณผ่านเรื่องราวนะคะ ต้องอดทน ต้องสู้ ต้องลุย ต้องฝ่าฟันมาเยอะ ถือดาบตลอดเลยใช่ไหมคะ แต่ในปีนี้เป็นปีที่คุณจะ action กับชีวิต action แบบสุดสุดโต่ง action สุดตัว มันเหมือนมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ พลังงานของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออโอเค มันเหมือนกับได้เจอพลังงานที่ใช่นะ ได้เจอพลังงานที่ใช่ ได้เจอพลังงานที่เหมือนกับว่าเสมือนกับว่าคุณได้ค้นหาตัวตนของคุณเจอ และเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับตัวเอง จริงๆ ถ้าเรารู้ว่าเออเราเหมาะกับสิ่งนี้ และสิ่งนี้นี่แหละจะสร้างเงินสร้างทองสร้างความสุขให้กับตัวเรา ชัดเจนแน่นอนแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความโชคดีที่คุณจะค้นหาตัวตนของคุณเจอ แล้วก็อ่ะจะทำอะไรมันหมายถึงชัยชนะและความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณสามารถประเมินสถานการณ์นั้นได้นะคะอ่ะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ความโชคดีของคุณอ่ะ เอ่อคืออะไรรู้ไหมคะชาวเมษนั่นก็คือใครที่มีความสัมพันธ์แบบปิดบังซ่อนเร้น มีความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยคบกันแบบลับๆในปีนี้จะเป็นปีที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลงและ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้ออกหน้าออกตา คุณจะได้ถูก ยกย่องนะ คุณจะได้แบบเหมือนกับ ความสุขอะความสุขความสมหวัง ความสัมพันธ์นี้ไม่จำเป็นต้องปิดบังซ่อนเร้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อวิตกกังวลใจอีกต่อไป มันจะเกิดความชัดเจนการแต่งงานของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ ต้องอดทนนะคะ เฝ้าอดทนรอคอย ใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิด แต่ชีวิตก็สามารถที่จะเจอปาฏิหาริย์ได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน อารมณ์และความรู้สึก อุปสรรคนั้น บอกได้เลยว่าดาบหัวปักลงแล้วนั่นก็หมายความว่า อุปสรรคนั้นจัดการได้ทุกเรื่องทุกอย่างราวกับปาฏิหาริย์ ซึ่งปาฏิหาริย์นั้นก็ไม่ได้เกิดจากอะไรก็เกิดจากความสามารถของคุณ เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุของคุณ เกิดจากการจัดระเบียบการวางแผน การใช้สติการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เรื่องโชคดีของคุณนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance แล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณเลย เพราะมันจะพาคุณเนี่ยไปพบกับการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะสามารถ ไว้วางใจกับชีวิตในอนาคตได้ เอ้ย กับอนาคตไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว เพราะว่า ดูเหมือนกับว่า คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด พอใจที่สุด ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นชีวิตจะอยู่ในตรงที่จุดที่สมดุลที่สุด คุณพอใจมากที่สุด อ่ะ บางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อ่า เรื่องโชคดี ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายอะไรเช่น ย้ายบ้านนะคะ หรือย้ายงาน หรือบางทีอยู่ต่างประเทศอยากจะย้ายกลับมาประเทศไทย หรืออยู่เมืองไทยอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีกับภรรยา ใดๆก็แล้วแต่นะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้ นี่คือเรื่องโชคดีของชาว อ่า ของชาวเมษนะคะ ที่ รอคอยอยู่นั่นแหละคือเรื่องโชคดีของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินน่ะนะเรื่องโชคดีอีกเรื่องนึงนั่นก็คือในเรื่องของการเงิน ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยการเงินของคุณจะเติบโตก้าวแบบก้าวกระโดดเลยนะ จากบางทีที่โอ้โหมันเหนื่อยนะหนึ่งดาบเนี่ยราชาดาบเนี่ยไพ่เดอะโมเนี่ยคือมันเหนื่อยมันมีความวิตกกังวล มันมีความเครียดมันมีความเศร้าจะไปได้ไหมเรื่องของการเงินการทองจะโอเคไหมจะเป็นยังไง จะติดไหมแต่สุดท้ายแล้วก็มีปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นอยู่ๆนะคะ คือจู่ๆไม่รู้แหละคือมันอาจจะเป็นเรื่องโชคดีในเรื่องของการเริ่มต้น เริ่มต้นทำธุรกิจ เริ่มต้นในอาชีพการงานหรือสิ่งใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของแรงดึงดูดที่ทำให้คุณเนี่ย ในเรื่องการเงินการทองคุณเนี่ยพลิกฟื้นเลยนะ เก้าเหรียญเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เลยนะ นะ ดีกว่าเดิมเยอะอะ ต้องบอกว่าดีกว่าเดิมเยอะ เรื่องโชคดีของคุณเนี่ยนะก็มองว่า ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร มันสามารถเคลียร์ได้ทุกอย่างเด่นๆเลยก็อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยใครที่ไปสมัครงานไว้ในปีนี้นะคุณมีโอกาสคุณโชคดีมากๆเลยนะเพราะคุณกำลังจะได้งานใหม่ หรือน้องๆบางคนเนี่ยมีความคาดหวังว่าเอ้ยจะได้ไปฝึกงานที่นั่นที่นี่เอ่อหรือเรียนจบแล้วไปสมัครงานอยากจะทำงานบริษัทนี้จังเลยโอ้โหแบบมีความแบบพยายามมากๆเลยคุณจะโชคดีนะคุณก็จะได้งานได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในแบบที่คุณรู้สึกว่า อนาคตจะต้องอนาคตของคุณเนี่ยต้องไปไกลแน่นอนเลยเพราะที่ผ่านมาดูเหมือนในเรื่องของความทุ่มเทพยายามของชาวเมษมากๆนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันวุ่นวายอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ลงตัวมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ประเด็นหลักอะไรเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นปีที่ทุกอย่างในสิ่งที่คุณกังวลใจเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะมันจะคลี่คลายราวกับปาฏิหาริย์มันจะเกิดความสำเร็จขึ้นนะคะนี่แหละก็คือเรื่องโชคดีของชาวเมษถือว่านะคะถือว่าอ่าการเงินนะทุกๆเรื่องปัญหาอุปสรรคผ่านไปได้ด้วยดีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดมันก็สามารถพลิกผันให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ไม่ต้องกังวลกับอนาคตแล้วเพราะจุดที่คุณจะอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะเป็นจุดที่คุณพึงพอใจและดีที่สุดนะคะก็เป็นเรื่องเด่นๆอาจจะไม่ได้คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะเพราะว่าก็มองแล้วทุกอย่างมันราบรื่นแค่รู้ว่าคุณเหนื่อยแค่รู้ว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยมาทั้ง นานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นปีแห่งการแห่งจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองค่ะคุณจะได้ take action กับชีวิตคุณจะได้แบบคล่องแคล่วว่องไวตั้งใจทำอะไรก็จะได้ทำสักทีนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวเมษคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ คุณอาจจะมีเรื่องนะคะ ให้ตัดสินใจเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการมีสติ การมีสมาธิ จะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นประสบความสำเร็จ เพราะมันจะส่งผลกับอนาคตที่ดีงามของคุณนะคะ การตัดสินใจของคุณหากเกิดจากสติปัญญาการพิจารณา ไม่ประมาทนะคะในการตัดสินใจหรือทำอะไรก็แต่เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้น หมายถึงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นบทเรียนให้คุณก็ได้ การที่คุณไม่รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะมันหมายถึงอนาคตที่สวยงาม ความงดงาม ความสำเร็จชีวิตดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า แม่หมอก็ขอให้เพื่อนๆชาวเมษนะคะอวยพรปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้คุณประสบความสำเร็จ มีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ และความงดงามนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ การเงินการทองก็เฟื่องฟูนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดี ให้กับเพื่อนๆชาวเมษนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ